Ano? Sarili nilang grocery.
เฮีย
Ah, Sari-sari.
It's like
อ่ะอ้าวดีเซลดีเซลเขา
cashier.
Hello
เขาเขารวมเอาเบี้ยแล้วเหรอ
Hello.
Sino yan?
I don't know.
Hello my friend.
Are you Indonesian?
Oh, I'm sorry.
Oh,
Indian.
<laughs> are you Indian?
Uh no no I'm not India.
Yes, you're Indian. What are you?
Oh.
Thai?
I'm I'm from Thailand, man.
Ginkao Yang?
Wow. Thailand, man, Thailand.
Yeah yeah Thailand.
Mayang? Chin Hill.
No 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 it's not Thailand. Thailand Thailand.
Yeah, I know.
Oh, we can't understand.
Yeah yeah Thailand no solar Lex man.
Oh. Oh yeah.
<laughs> ไปเลย เฮียอะไรไม่รู้สัสเชี่ยจะน่ากลัวไหมเนี่ยไม่เป็นไรเจอยู่ดูอยู่ด้วย
มาดู
ต้องดูกูไอ้สัส
มาดู
อย่าทิ้งกูไม่ได้เจ
ไม่
อุ๊ยฝันร้ายถัดไปกด คิว เพื่อเปิดล็อกเมาส์เหตุการณ์และตัวละครทั้งหมดเป็นของนิยายอ้าวใช้หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดกูไม่อยากใช้เลยอยากเปิดลำโพงจอเลย
ใช้ มึงต้องใช้
แล้วขอแนะนำให้เล่นกับให้เล่นกับตั้งอะไรวะอ่านไม่ทัน
เราขอแนะนำให้เล่นคนเดียว
มี โอ้โหเหี้ยอุ้ยเจมาแล้ววะเจ๊พักผ่อนเพียงพอแล้วฉันต้องรีบไปเรียนโอ้โหเราต้องรีบไปเรียนว่ะเจแต่ก่อนไปเรียนขอคนคนหาคนก่อนไม่ใช่หนังสือ Roblox เนี่ยไปไปไปเปิดประตูไม่มันเงียบเงียบว่ะโอ้มาเถอะอะไรวะมาเถอะเฮียวะกด คิว เพื่อปลดล็อกเมาส์แต่ฉันไม่สามารถเรียนกับเสียงนี้ตลอดกาลได้อ๋อฉันควรให้คนข้างห้องข้างบนเป็นส่วนหนึ่งของจิตการก็คืออยากให้มันพูดเบาแหละเปิดเพลงซะดังเลยแล้วกูจะเรียนยังไงทำทำงานยังไงเนี่ยโหเจห้องแถวโล่งๆเลยวะวิ่งไม่ได้ด้วยเหี้ย
หนังผีชั้นดีไง
เรื่องผีชั้นดีเลยไปทางไหนวะเนี่ยหน้าต่างก็ปิดอยู่ม่านเขาปิดอยู่ไม่ใช่หน้าต่างเปิดอุ้ยโอ้โหชั้นบนชั้นบนที่ไหนวะเนี่ย <laughs> เราอยู่กับท่ามกลางกูอยู่ท่ามกลางเมืองเจมีเสียงจิ้งหรีดแล้วเหมือนตะวันกำลังจะตก ห้องไหนเนาะเพลงโคตรดังเลย เอ้ย โอ้โหแม่งจัดปาร์ตี้กันแน่นอนจังหวะนี้ แก้วแดงเต็มเลย เอ้ย เอา โอ้โหเฮ้ย <laughs> คุณต้องการอะไรไม่คือมึงเสียงดังอ่ะ ผมเรียกเออคุณคุณเสียงดังผมเรียกไม่ได้เบาเสียงหน่อยได้ไหมคุณ คุณมักจะมีเสียงดังทนไม่ได้ใช่ผมทนไม่ได้ คุณเรียกเสียงเออดังใช่ดัง เออมันดัง คุณกำลังรบกวนความความสงบคุณแบบ เบาๆได้ปะ แต่จะพบว่าคุณเป็นคนเดียวที่ไม่ที่พอใจแน่นอนเกินไปอะไรวะ ถ้าเพื่อนบ้านบอกว่ามันดังเกินไปฉัน ฉันคิดจะเก็บอะไรของมึงวะ
ฉันคิดจะเก็บไปเออนะ
ดูเถอะฉันถะ
เก็บไปคิด
เออจะเก็บไปคลิป ดูเถอะฉันจะถามพวกเขาตอนนี้เออไปถามเลยมึงเสียงดังเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ยเบาๆดิเออ
ไปถามไอ้เหี้ยนายบังคับเลยอะ
แม่ง อีเพื่อเปิดประตู โทษนะพี่ แม่งเอ้ยยังไม่จบ พี่มีใครอยู่บ้านเปล่า แม่งเหมือนจะไม่มีวะ
มีใคร
เฮ้ย สัตว์ตกใจ เอ้ยเนี่ยเนี่ยห้องนี้มีคนอยู่ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง อยู่โยกใช่ไหมอยู่โยกกูซัดหน้าให้เลยกูจะเรียนกู อาจไปอยู่บ้านแต่มีคนอยู่เว้ย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่อยู่บ้านบ่อยๆอ๋อทำไมวะ ไม่ได้อยู่บ้านเออ คุณแน่ใจหรือว่ามันไม่ใช่แค่ห้องว่างเปล่าเอาไม่รู้ แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่บ่นถ้าไม่มีใครอยู่เออก็แน่นอนอยู่แล้ว ไม่มันไม่ว่าง นี่เราพูดแน่นอนบางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงประตูเปิดปิดเอ้า ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ วันวันนี้ นั่นไง มีคนอยู่กูบอกมึงแล้วใช่ไหมไอ้อ้วน เธออยู่ในบ้านเหรอไม่รู้ ดูน่าประหลาดใจจังด้วย นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอ ทำไมมัน
น่าจะเป็น
ทั้งหมดเป็นสีดำ
เอาไปใช้ใช้
เพื่อนบ้านเกิดอะไรขึ้น เพื่อนบ้านคุณสามารถโต้แย้งได้ที่อื่นได้ไหมอ้าวมึงไปคุยกันที่อื่นได้ไหมประมาณเนี้ย เฮ้ยอ้วนเบาเสียงด้วยเสียงดังเอ้ยเวน แล้วทำไมเขาแต่งตัวสีดำไปเลยวะชุดดำมาเลยอะ
เพิ่งไปงานศพมามั้ง
<laughs> ไม่รู้ขอโทษนะพี่เออ ขอให้พี่ถาม ผมขอถามพี่อะไรพี่หน่อยได้ไหมครับ แบบแม่ง ผมมาจากชั้นล่างครับพี่ เพลงดังจากอ่าอพาร์ตเมนต์ชั้นบนนะพี่แม่งรบกวนผมมากเลยอะ เพื่อนบ้านอืมสักนิด สักนิดที่เหรอ <laughs> แต่ห้องของของพวกเราแยกกันก็ก็รู้ว่าพี่แต่มันอยู่บนหัวผมอะ คุณควรถามเขากับประตูถัดไป ถามแล้วเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้ ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่อีกไหมมีคนอยู่อีกเปล่า พี่หมายถึงอะไร ฉันแน่ใจว่า มีผู้หญิงมากมากมากขึ้นอาศัยอยู่ที่นี่มีผู้หญิงอาศัยอยู่ที่นี่เยอะหรอ ฝูงสัตว์แปลกๆฮะ พวกเขาทุกคนมีรูปร่างที่แตกต่างกัน What the fuck แต่พวกเขากำลังแต่งตัวให้เต็มไปด้วยสีดำใช่ พวกเขาไม่เคยพูดอะไรเลย แม้จะเป็นคำทักทายโอ้โห ไม่เป็นมิตรมากถ้าคุณถ้าถ้าคุณถามฉันโอเคครับพี่ครับ ถ้านั่นคือทั้งหมดที่ที่รัก ฉันยังมีงานที่ต้องทำครับพี่ผมก็ต้องเรียนขอให้นี้ไม่ไม่ดีพี่ขอบคุณครับพี่เอ่อขอให้พี่เป็นวันที่ดีครับพี่เอ่อแต่ นั่นทั้งหมด แปลกๆเว้ย พี่ผมเข้าไปด้วยเลยผมกลัวแล้วครับพี่เอ้ยไอ้เหี้ยเข้าได้เฉยเลยเจ๊ แต่มันไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาเสียงรบกวนได้เลยปิดประตูให้นะครับ แม่งเอ้ย ดีกว่าจะกลับไปที่ห้องของฉันเพื่อลองเรียนอีกครั้งโอ้โหกูต้องทรมานเรียนกับเสียงดังๆใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เวน
ทำใจ
อย่างว่านะอพาร์ตเมนต์แบบอพาร์ตเมนต์รวมก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ โห ไม่ใช่ว่าทำฉากทำฉากทำฉากไม่สวยทำฉากดีเนี่ย พูดไม่ค่อยชัดนะเป็นร้อนใน ประตู
ร้อนในมันแค่ไง ตัดคลิปเลย
ร้อนในสองจุ่มไหมอ่ะ ร้อนในสองจุ่มเนี่ยก็ยังอัดคลิปได้อะถ้าไปรีดปลากูอะ แม่งไอ้นี่เสียงดังชิบหายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยแม่งรื้อของกูหมดเลย เฮ้ย มึงใครอะเฮ้ย
มันเข้าหน้าต่างวะ
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาที่หน้าต่างแล้วมันก็รื้อของห้องกูหมดเลย เฮ้ยเราจะหยุด ไอ้เหี้ยใครอะ
ไอ้ผู้หญิงห้องนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะ หลังจากที่ทุกข์ทรมานมานาน เงียบสักทีโอ้ดีตอนนี้ฉันก็สามารถเรียนได้แล้วมึงยังจะเรียนอีกเหรอ มึงเพิ่งโดนใครไม่รู้บุกเข้าบ้าน มืดแล้ว มืดแล้ว เฮ้ย มันมืดอยู่เออใช่มืด เพิ่งจะมืดเมื่อกี้ เอาเมาส์กูเฮ้ย พี่ พี่มายืนทำไมพี่เฮ้ย ใครวะน่ะ ฉันจะมา ฉันจะซื้อโซดา ไม่แต่เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอว่าใคร จะปีนเข้าหน้าต่างบ้านกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ่ามึง มึงเห็นแต่เขาไม่เห็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่ตัวละครในเกมกูไม่เห็นแต่ฟัก ต้องมาซื้อเครื่องดื่มสินะ เปิดไป เหี้ยกูปิดประตูเลยแม่งเอ้ย อะไรวะอยู่ๆมามองหน้าห้องกูแล้วก็เดินจากไป
ปล่อยให้กูคิดคิดและสงสัย
อย่างวะ เพื่อปล่อยให้กูได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เออแปลกว่ะหุ้ยเจ้ย พี่ครับ พี่มานั่งทำอะไรตรงนี้มืดๆเนี่ยเฮ้ย บวย นั่งเลยปะเดี๋ยวมานั่งเลยเออ เฮ้ยโอ้โหมุมนี้ใช้ได้เลย เฮ้ยดึงดึงจอไปหน่อยดิเฮ้ยเอาติดกระแพง เออดึงจอไปไง นี่อะไร location ถ่ายหนังผี ถ่ายรูปเลยแจ๋วเออ แล้วพี่มานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดำดำมืดมืดเนี่ย เออแปลกเว้ย
กูมาทำไม
เฮ้ยโอ้โหไฟติดละเอ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยจะผู้ใหญ่ไอ้ไอ้ไอ้อ้วนชั้นบนนี่หว่า เฮ้ยคุณกำลังทำอะไรตรงนั้นเอ้ยมึงทำอะไรตรงนั้นอะ พัง ฟังอะไรพังอะไร โอ้ มึงจริงๆด้วยไอ้อ้วน แล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้เฮ้ย ไม่กลับไปห้องมันล่ะ อย่าเข้าอย่าเข้าใจฉันอย่างนั้นทำไมอะ อะไรที่คุณเข้าใจอะไรอะ คุณเป็นสีขาวเหมือนผ้าปูที่ what the fuck ขออะไรได้ไหมแน่นอน สุภาพสตรีเหล่านี้เหล่านั้น ข้างห้องข้างห้องฉันนั่นแหละข้างบ้าน พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ หมายถึงอะไร มันไม่มีเหตุผลเลย ฉันไม่รู้ว่ามีคนอยู่ที่นั่นกี่คนหืม พวกเขาไม่เคยทำให้เสียงทำให้ ทำให้เสียงเรียว ไม่เคยมาประมาณเหมือนประมาณว่าไม่เคยได้ยินเสียงในห้องนั้นเลยวาน และด้วย กำแพงบางๆเหล่านั้น ยังควรจะได้ยินเสียงพวกเขาพูดหรือเคลื่อนที่ ไปที่ไปไหนมาไหนอย่างน้อยก็ได้ มันทำให้ฉัน หวาเหว <laughs> หวาดกลัว อุ้ยเฮีย อะไรเอ้ยอ้าว พี่ผมขอโทษทีผมโดนทะลุร่างพี่ อ๋อมึงชื่อพังเหรอ ฮะ อะไร พวกมันคือใครเอากูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้กูอยู่กับมึง
ว่า
พวกมันกำลังทำอะไรอยู่ข้างบนข้างบนบ้านข้างบนห้อง ตะฟาก พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ไม่มีที่ไม่ ที่ไม่มีเสียงรบกวน โอ้โห ไม่มีเสียงรบกวนผ่านผนังเลยนะ ฉันจะกลับไปที่ห้องของฉันไว้เจอกันเจอกันพวก แล้วก็เอ่อ เมื่อกี้กูควรจะตกใจไหมเจ
โคตร
ไอ้เหี้ยแต่กูกูเสือกเดินทะลุตัวไอ้เหี้ยอ้วนแต่คุยกับไอ้อ้วนจนเดินทะลุตัวเขาไปเลย แต่ตามหลังกูมาปะเนี่ย ไม่มีนะ มีใครอ่าไม่มีเอาเอา เฮ้ย เสียงอะไรกึกกักกึกกักวะ คนรื้อห้องกูอีกปะเนี่ย นั่นใคร เฮ้ยเสียงคนร้อง อุ้ยเสียงคนร้องเกมเมื่อกี้ เสียงมือมาจากชั้นบน ใช่มาจากชั้นบนนี่เสียงคนร้องเมื่อกี้เปิดประตูไปดู เรามันพวกขี้เสือกอยู่แล้วจัดไป พี่ชายในเจล วิ่งไม่ได้นะเฮียค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วเสียงก็โคตรเซอร์ราวเลย เปิด เฮ้ยไอ้อ้วนไปแล้วว่ะเจ๊ เอ้าแมว น่ากลัวแต่กูเจอน้องแมว
แมว
นี่แมวของใคร พวกเขากว่าว่า จะมีใบหน้าต้องสาบอันนี้อันนี้แมวใบหน้าต้องสาบเนี่ยกูเหมือน <laughs> กูนึกว่าแมว ชูเออช่างมันเถอะรู้อยู่หรอก แมวลูกหำ แมวลูกหำไม่อะ เพลงมันจะบิ้วไปไหนวะ เสียงมาจากชั้นบน ห้องไหนอะ จะว่าห้องนี้ก็ไม่น่าใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่ขึ้นมาได้ไงอะ
ลอยขึ้นมาวะ
พี่ ไอ
เขาลอยขึ้นมาเขาลอยขึ้นมา
เฮ้ยหวัดดีอ้วนอยู่เปล่า เฮ้ยอ้วนเป็นไงบ้าง ประตูเหมือนจะเปิดอยู่ฮะ อ้วน เชี่ย โห มันมันแปลกมาก แปลกเว้ย เป็นระเบียงที่สมบูรณ์ สมบูรณ์อะสมบูรณ์ที่นี่ ที่สมบูรณ์ที่นี่อะไรวะ ในบ้านของพวกพวกในบ้านของไม่มีใครเลย ประมาณนั้นในบ้านไม่มีใครอยู่เลย แต่
ใช่
ขึ้นมาได้ไงอะ โอ้ยนี่แม่งชอบฟังเพลงร็อกแน่เลยกูหยิบกีตาร์มันมาใช้ได้ปะ ไอ้เหี้ยตู้เย็นก็พัง จานก็ไม่ล้าง โอ้โห ประตูเปิดไม่ได้ เอ้ยอะไรอะ ต้องเป็นลมลมอะไรวะ มาดูกันเถอะอีกนิด พวกมันไม่ได้ไม่ได้ทำให้เสียงอะไร อะไรเลยจริงๆนั่นแปลกมาก เฮ้ยมีหลุมอยู่ตรงนี้ มาที่นี่ มาที่นี่ได้ยังไง ดูเหมือนว่าจะทำอะไร บางทีผู้ชายคนนั้นทำอะไรก็ได้อะ อะไรวะ ไหนหลุมวะ หลุมเหี้ยวะ หลุมอะไรวะ ตูเปิดไม่ได้
เอ่อ มองที่กำแพง
ไหนวะกำแพงเออนี่ไง
กำ
ดูที่กำแพงสิ เฮ้ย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  เฮ้ย
เชียร์เพื่อนกูควรจะเสียตังค์กันนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮีย
ไอ้เชี่ย
มือเอ้ยเอ้ยจับจับเอาจับหำกูจับหำกู
ไอ้เหี้ย
อากา ไอ้เหี้ย เธอคือใครไม่รู้แต่ตัวโคตรใหญ่เลย สิ่งสุดสุดสุดสิ่งสุดพวกนั้นทำไมพวกเขาถึงขยายและหดตัว นั่นหมายความว่าไง ผู้หญิงทุกคนที่มีรูปร่างแตกต่างกันอ๋อ เป็นผู้หญิงคนเดียวกันเหรอ ฉันเธอจะไปที่ไหนไม่ต้องเสือกหรอกอุ๊ย อุ๊ย เปิดประตูว่ะ เปิดประตูเขาออกไปแล้วว่ะ เธออาจยังอยู่ในทางเดิน แล้ว ฉันต้องมองออกไปข้างนอกหน้าต่างเธอหายไปไหนแล้ว เฮ้ยเหี้ย อ๋อเธออยู่นี่ เธอปีแล้วกูไปละโชคดี my friend กดชิปวิ่งวิ่งได้แล้วกูไปแล้ว วิ่งได้แล้วเจ๊ ไม่มองเฮ้ยเหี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 ้ยเออ
โคตรน่ากลัวเลยอะ
อะ ปิดประตูเฮ้ยเหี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 ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเหี้ยน่าเกิม
กำลังกำลังมีบ้านที่ไหนไม่รู้เขาเดินเข้าบ้านตัวเอง
ปิด ไอ้เหี้ยเอากูรอด
ไม่น่าจะรอดไอ้เหี้ยในห้องผมไม่น่าจะรอด
ไม่ เออแต่ไอ้นั่นไม่น่ารอดกูรอดแต่ไอ้นั่นไม่รอด
ไม่มึงกับไม่อะ
คุณ นี่ไงคุณหนีไปได้ทันเวลา เรากลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงคุณย้ายเร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้สิ้นสุด จบแบบที่หนึ่งจบแบบที่สองก็เราแตก เหี้ยอะไรวะ
ตัวสลาย
วิ่งวิ่งวิ่งกลางแขนด้วยนะแบบยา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  อันนี้ไม่หลอนนะอันนี้ไม่หลอนอันนี้อันนี้ออกแนวแบบ ตลกเล็กน้อยนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ฮะ
พระ นิมนต์ครับหลวงพี่ ไอ้อันนี้ออกแนวฮานะอันนี้อันนี้ไม่ไม่หลอนนะออกแนวฮา หรือหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ฮาแต่เรา
ไม่มึงอะแหละ
ออกกูเล่นมันฮาเหรอเออใช้คำว่าเราไม่ได้กูคนเดียวดีกว่า
<chuckles> กูเป็นที่มึงไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย โอเคครับตอนนี้ตะไคก็เชิญใหม่ภาคต่อไปครับสำหรับ part นี้แม่งไอ้เหี้ย ทำกูรั่วเลย
มันมี มันมีไอ้บ้าที่ไหนเขาวิ่งแล้วหันหลังไอ้หันหันหน้ากลับไปหาผีเลย
แล้วแล้วประเด็นคือผีแม่งกางแขนอะไรแบบย่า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 แล้ววิ่งประชิดเลยนะเหี้ย
ไอ้วิ่งวิ่งติดหลังเลยอะ
เหี้ยวิ่งติดหลังอะนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่เรื่องต่อไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรขอบคุณครับ